แกอาจจะคิดว่าได้ฟังเรื่องสยองขวัญมาเยอะ เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องนี้มันจะทำให้แกหนาวถึงแกนดาวเมื่อนานมาแล้วมีดาวเคราะห์ดวงหนึ่งเราจะเรียกเขาว่าดาวอังคารานอังคาราน ดาวเคราะห์ดวงนี้เขาแค่โคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างสบายใจกระทั่งวันหนึ่งมีบางอย่างแปลกๆเข้ามาในวงโคจรของเขาทีแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรกับมันเท่าไหร่ช่างน่าเศร้าแต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ไม่นานมันก็มาเยอะขึ้นอสุรกายเหล็กเข้ามาในชั้นบรรยากาศและไปหาจุดอ่อนของเขา เพื่อเตรียมการจู่โจมครั้งใหญ่ ทว่าดาวอังคารไม่รู้ตัวเลยว่าเขาได้กลายเป็นเป้าหมายต่อไป ของพวกชาวโลกหน้าเลือดปรสิตตัวเล็กหน้าขนลุกที่ข้ามไปดาวแล้วดาวเล่าสร้างเมืองใหญ่ทำอากาศเสียและขโมยทรัพยากรจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลย
โธ่ไม่เอาหน้าพวกเขาแค่สร้างฐานเล็กๆแล้วก็เพิ่งจะออกไปด้วยนะนายก็แค่ปั้นอุกกาบาตเป็นดาวฤกษ์เท่านั้นแหละ
ไม่รู้สิแล้วถ้าพวกเขากลับมาล่ะ
ใช่พวกนั้นก็กลับมาสร้างรากฐานแล้วก็ขุดแร่สัตว์ทรัพยากร
ชาวโลกของโลกเข้ามาในวงโคจรฉันแล้วแบบเดียวกับที่ดาวอังคารานโดนเลย
เอาจริงดิดาวพุธถามจริง อังคารานเนี่ยนะ
โถไม่เอาหน่าพวกชาวโลกก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นฉันอยู่กับพวกเขามาเป็นพันปีและใช่บางทีพวกเขาก็น่ารำคาญแต่อย่างน้อยพอมีพวกเขาก็ไม่น่าเบื่อนะและอีกอย่างพวกเขาส่งโดรนไปที่ดาวศุกร์ไม่กี่สิบปีก่อนและยังไม่เห็นขึ้นไปเลยพวกเขาน่ะเปราะบางกว่าเราอยู่บนนั้นได้ไม่นานหรอกหรือบนตัวนาย
เออจริงด้วยอ้าวเฟี้ยวสบายใจเลยนะ
เออดีขึ้นเยอะเลยไม่มีชีวิตบนนี้ตลอดไปเฮ้ย เมื่อคืนไม่น่าชวนไอ้โลกมาเลย
เขามีปัญหาอะไร
ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใคร